สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆ วันนี้สิพามาเบิ่งวิธีโพ้งปกเด้อจ้า ก่อนที่เราจะไปใส่เทปเนาะ จะเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้า ยังจะบอก จ้า เราก็จะแบ่งเคิ่งพับลงมาแล้วจ้า ก็จะสอดเข้าไป แบ่งเคิ่งตรงวีระเนตรของเราแล้วจ้า ว่าอันนี้เคิ่งนิ้วหนึ่งเราก็แบ่งเคิ่ง เคิ่งนิ้วแล้วจ้า นี่พี่น้องเนาะ เราจะจุดปกไว้ก่อน ปกเราก็ใส่ตามขนาดของเพิ่นนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะดึงปกนิดนึงเพื่อจะให้มาถึงตรงกลางตบของวีระเนตรของเราแล้วจ้ะพี่ๆน้องๆเนาะ เราก็จะพับลง แบ่งเคิ่งนะจ๊ะ แบ่งเคิ่ง พี่ๆน้องๆคนใดแบ่งบ่ได้ เราก็เอากรรไกรคีบๆไว้เด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเนาะ นี่จะเฮ็ดให้เบิ่งหลายๆตัวก่อนนะจ๊ะนี่ จะจุดไว้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆคนใดจุดบ่เป็นกะพับปกก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคีบคอหลังเนาะ เพื่อจะฮู้ว่าขนาดเท่าใดนะจ๊ะ เราจะจุดอีกสองจุดนะจ๊ะ ถ้าเป็นสันเราก็จำเป็นต้องดึงนิดนึงนะจ๊ะ สีขาวๆเขาจะตัดออกแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ จะตัดออก เราจะจุดคอหลังมันจะมีจุด เราต้องแบ่งนะ แบ่งเคิ่ง แบ่งเคิ่งของปกเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่ ตรงเราจะเอามาปิด พี่น้องๆเบิ่งทันอยู่เนาะจ้านี่ ส่วนอันนี้จ้ะ นี่จะให้พี่เพิ่นคลิปให้เบิ่งนะจ้ะนี่เนาะ เวลาเราวางเราต้องเลยสีขาวไปเด้อจ้ะนี่ ให้ติดสีขาวด้านในเลยจ้ะหน่อยหนึ่งเนาะ จ้ะพี่น้อง แบ่งเครื่องของวิลานีนะจ้า นี่คือลักษณะเราจุดปกเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆเนาะเราจะพับเครื่องปกแล้วเราก็จะมาวัดใส่ข้อข้างหลังเลยจ้ะนี่ คือคลิปข้างหลังนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็จะมาจุดนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวจ้ะพี่ๆน้องๆเนาะหลังจากที่เราโพงแล้วแล้วจะเสียออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วจ้ะพี่น้องเนาะ จุดนี้ก็ฮะตรงตัวนี้เด้อจ้ะที่ยิงเฮ็ดให้เบิ่งเนาะหลังจากนั้นก็สิไปใส่เทปก่อนนี่จะถ่ายตอน ใส่เทปให้เบิ่งนะจ๊ะนี่แต่ว่ายังจะบอกว่า ตรงนี้กับตรงนี้เพิ่น เลื่อมออกมานิดนึงนะจ๊ะพับเลื่อมออกมานิดนึงเนาะ แล้วเวลาเราทับคิ้วก็จะ ตรงนี้พอดีแล้วจ้ะนี่พี่ๆน้องเนาะคันพี่ๆน้องๆบ่ถนัดจักโพงก็สามารถ เอาจักเย็บแลนก่อนนะจ้ะ เพื่อที่เราจะมาใส่เทปเราต้องเน่าไว้ก่อนเราจะสามารถเน่าได้ทั้ง จักเย็บแล้วก็จักโพงนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ ถ่ายตอนพับใส่ปก ใส่เทปให้เบิ่งอีกรอบนึงก่อนจ้า เดี๋ยวจ้าที่เราโพงแล้วเด้อจ้าพี่น้องเนาะมันก็สิพามาเบิ่ง ตอนเราใส่เทปเด้อจ้านี่ แต่ว่าคลิปนี้ยิ่งได้ลงไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องให้พี่น้องๆ กลับไปเบิ่งเด้อจ้าเพราะว่ายิงลงไว้แล้วเนาะนี่เราจะนำมาใส่ ถ้าพี่น้องๆบ่มีจักโพงก็ เฮ็ดจักเย็บเน่าไว้ก่อนได้เด้อจ้า สำหรับคลิป โพงปกก็มีซ้ำนี้เด้อจ้าเนาะโพงปกก่อนใส่เทปก็มีซ้ำนี้เด้อจ้าฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจเพื่อยิ่งจะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า